เมนูโปรดของใครหลายๆคนมาอีกแล้วจ้ากับเมนูสิ้นคิดคิดอะไรไม่ออกก็ผัดกระเพราอีกหนึ่งเมนูผัดกระเพราแบบจัดจ้านร้อนแรงนะคะค่ะวันนี้ค่ะปลาดุกกรอบผัดกระเพราพริกขี้หนูสวนท้ายครัวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้าพริกขี้หนูสวนท้ายครัวโน้มันต้องมีความแบบว่าแซ่บซีดนี่เลยการก็จะโขลกพริกกับกระเทียมพริกจัดมา1กำแบบจุกๆเลยโขลกกับกระเทียมไทยค่ะประมาณ1หัวแล้วก็พริกไทยดำค่ะประมาณครึ่งช้อนโขลกทุกอย่างรวมกันเลยเนื้อปลาดุกหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยผึ่งให้สะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าพอเวลาเราไปทอดแล้วมันจะได้ลดการกระเด็นลงค่ะอันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราท้ายสวนเช่นกันจ้านี่ก็เด็ดมานะตามความชอบเลยค่ะผัดแบบหอมๆฉุนๆไปค่ะไปลงมือผัดกันจ้า ค่ะน้ำตาลทรายค่ะมาทำน้ำซอสสำหรับผัดกะเพราค่ะใส่น้ำตาลทรายสักประมาณ1ช้อนชา ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนน้ำเปล่าประมาณ3ช้อน 3ช้อนแบบพูนๆนี่คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะง่ายๆเท่านี้เองจ้าไปค่ะไปลงมือผัดกระเพราพริกขี้หนูท้ายครัวกันค่ะ <laughs> จ้าตั้งน้ำมันนะ เสร็จแล้วน้ำมันเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นน้ำมันทอดหมูครั้งก่อนนะการก็จะใช้ครั้งที่2ทอดปลาแล้วเสร็จแล้วการก็จะพอละในน้ำมันการก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแค่ปลายช้อนชาปลาถ้าไม่อยากให้มันกระเด็นมากนะพยายามซับให้แห้งเลยซับน้ำให้แห้ง หย่อนปลาดุกลงไปเลยจ้า หลังจากใส่ปลาลงไปแล้วปล่อยไปเลยค่ะปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาการจะทอดให้จนกว่าปลามันมีความเหลืองขึ้นมาด้านหนึ่งเลยนะคะนี่ แล้วค่อยกลับมาพลิกกลับด้านกันค่ะ จ้าประมาณนี้นะคะ นี่เลยการก็จะทอดให้เหลืองประมาณนี้เลยนี่ประมาณนี้ค่ะใกล้จะได้ที่แล้วเสร็จแล้วก่อนการจะตักขึ้นการจะปรับเป็นไฟแรงสุดเลยเพื่อที่จะไล่น้ำมันไม่ให้ปลาดุกอ่ะมันอมน้ำมันค่ะประมาณนี้จ้าน้ำมันร้อนกลับขึ้นมาละ ประมาณนี้ค่ะช้อนขึ้นเลยตักปุ๊บ พักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ให้มันเย็น นี่ก็จะได้ปลาดุกทอดแบบสวยๆแบบนี้ค่ะพร้อมที่จะเอาไปผัดกระเพราพริกขี้หนูสวนท้ายครัวได้แล้วค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาผัดกระเพรากันนะคะ ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันวันนี้กันใช้น้ำมันหมู เสร็จแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมผัดพริกกับกระเทียมให้หอมฉุยเลย พริกกับกระเทียมหอมฉุยให้ใส่น้ำซอสค่ะที่ปรุงไว้เทลงไปเลย นี่ ผัดน้ำซอสให้ได้ที่เลย นี่เข้มข้นมากเลย มาค่ะ ชิมรสชาติดู ของกานเค็มไปหน่อย อาจจะเติมน้ำตาลทรายนะ แค่อีกนิดนึง แล้วก็ผัด ถ้าเห็นว่าน้ำซอสกานจะไม่ให้เยอะมากนะ เพราะว่าเราต้องการให้ปลาดุกอ่ะมันมีความกรอบค่ะ หลังจากนั้นกานก็จะปรับไฟขึ้น ไฟกลางค่อนทางแรง แล้วปลาดุกค่ะ กานก็จะแกะเป็นชิ้นใครชิ้นมันแบบนี้ไว้นะ เสร็จแล้วใส่พร้อมด้วยใบกระเพราค่ะ มากน้อยตามความชอบ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ นี่น่ากินเลย กานจะผัดแบบปลาดุกแห้งๆ ปลาดุกมีความแบบกรอบๆเนาะ ผัดให้ใบกระเพราสุกค่ะ เท่านี้เองค่ะ ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ผัดกระเพราปลาดุกทอดกรอบพริกขี้หนูท้ายครัวค่ะ นะ สีสันอาจจะเข้มๆไปนิดนึง แต่รับรองค่ะ รสชาติถึงสวนถึงอกถึงใจเลยจ้า นี่ลองผัดกันแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ปลาดุกยังจะมีความกรอบๆ แล้วมันมีความเคลือบกลิ่นกระเพราเคลือบเครื่อง โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ ผัดแบบนี้โปะข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวไข่ดาวสักฟองหนึ่ง น้ำปลาพริกโรยบน โอ้โห สวรรค์ชัดๆจ้า